What do we do?
We fight.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมพวกเราสองคนครับในรายการ
ชิมลางตัวอย่างใหม่
ชิมลางตัวอย่างใหม่ จ้ะ
โยโย่
อีกแล้วอ่ะอีกแล้ว
โยโย่
พอแล้ว
อ่าเขาไม่มาแล้วทำหน้าที่แทน
จุดธูปเรียกไหมล่ะ
ไม่ต้องจุด
จุดเดี๋ยวมาเองเดี๋ยวมาเอง
ไม่ต้องจุดไม่ต้องจุด เดี๋ยวมา เดี๋ยวเขาก๊อกก๊อกอะน็อกน็อกอะแบบแบบแบบน็อกน็อกมาแน่ๆครับ
ครับเดี๋ยวมาเอง ครับผมและสำหรับวันนี้ครับ
ครับ ครับ
เราอยู่ในท่ามกลางปลายปีที่เป็นสัปดาห์ของการแข่งขันระหว่างสองค่ายการ์ตูนดัง
ดิ ครับผม
ครับผม
ดี ซี กับมาเวล
ใช่
ครับผม
อืม
ครับปีหน้าเนี่ย จะมีศึกชนช้างกัน
ครับ
คืออันนี้เขาบอกว่าเยอะเนี่ย ทางทาง ดี ซี เนี่ย
อืม
ถือว่าหมัดหนักกว่า
ใช่
เพราะจัดซูเปอร์แมนกับแบทแมนมาเลย
มาแล้ว
ขณะที่ฝั่งมาเวลเนี่ย
ครับ
เอามวยรองมวยรอง มวยรองแต่มาก่อนเยอะอ่าเลยมีแฟนประจำละใน Captain America Civil War มาขัด
อ่า ใช่ ใช่ครับ
อ่ามาขัดขา
ครับ
ที่นี่หนังสองเรื่องนี้ตอนแรกนะน้องหง ลงฉายวันเดียวกันเลย
อ่าฮะ
สี่พฤษภา
ครับผม
อ่าคนห้าวคือ ดี ซี
อ่า
อ่าเพราะมาเวลเขาจอง
อยากจะวัดเลยอยากจะวัดเลย
มามาเวลเขาจองอยู่แล้ว ตอนต้นเดือนตอนต้นเดือนพฤษภาเนี่ยต้องมีหนังเขาหนึ่งเรื่องอ่าเขาจะมีอยู่แล้วนะฮะ
อ่า
ดี ซี จะวัดครับ มาฉายชน
แต่อย่าลึก
แต่ปรากฏว่า มาเวลบอกว่าไม่หลบ ก็ฉันจองอย่างนี้ฉันทุกปีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเอามาปุ๊บเดือน
อ่า ป๊อปไป
ดี ซี ก็เลยขยับมาเป็นเดือนมีนานะครับเพราะ
อ่าครับก็ถือว่ากวาดเงินกันไปก่อน
เพราะดูแล้วถ้าชนกันเนี่ย
ครับ
คนที่เสียเปรียบจะเป็นใครรู้ไหมดีซี
ครับดีซี
เพราะตัวเองเอาตกชุดใหญ่ไง
ใช่
ซูเปอร์แมนแบทแมนนี่คือ บิ๊กบึ้มแล้วขนาด
บิ๊กมึงใช่จะจะว่า
ขนาด มาเวลเนี่ย Captain America ตัวรองไง
อ่าใช่
เกิดเกิดรายได้แพ้ขึ้นมาเนี่ย โทษนะ
เสียหน้าอีก
เสียเสียเยอะเลยนะเสียเยอะเลยเสียเยอะเออเสียเยอะเลยเพราะนั้นก็คือหลบไปก่อน
เสียหมาอีก ครับผม ไม่คือคือว่าอย่างอย่างที่บอกคือมาเวลเนี่ย
อืม
มันสั่งสมแฟนคลับมาก่อนไง
อ่า ใช่ครับผม
ดี ซี เนี่ยอาจจะมามาช้าแต่แรงแต่เรื่องแฟนคลับยังไม่ได้
อืม ชัดเจนเท่าไหร่
ชัดเจนเท่าไหร่นะ
ก็คือว่าไอ้กลุ่มแฟนหนังสือมันมีอยู่แล้ว
ใช่
แต่คือตอนนี้มาเวลเขาได้กลุ่มคนที่แบบว่าไม่ใช่แฟนหนังสือมาก่อน
ครับ
อืมเป็นพวกที่แบบว่า เพิ่งรู้จักตอนดูหนัง
อ่านั่นแหละดิ
มันอย่างพวกแอนมงแอนแมนอะแฟนหนังสือรู้จัก
ครับ
แต่แฟนหนังมันไม่มีใครรู้จักแต่ตอนนี้คือมาเวลสามารถสร้างแฟนกลุ่มนี้ได้แล้ว
ใช่ ใช่
อ่าทีนี้คือ ดี ซี เนี่ยยังไม่มีแฟนกลุ่มนี้ไม่มีแฟนหนังสือเพราะฉะนั้นถ้าเกิดชนกันเต็มๆน่ะหมัดต่อหมัดเนี่ย
ใช่ครับ
เกิดแพ้ขึ้นมาเนี่ยเสียเลยนะเพราะตัวเองเอาเอาพระเอกเลยนะตัวหลักตัวหลักมันลงมาเลยนะเออนะครับผม
เสียหมาเลย ใช่ ตัวหลักมาสู้กับ
อืม ตัวรองอ่ะ
ตัวพี่ก๊อฟ
เออตัวรองนะฮะครับผมฮะ
ครับผมดังนั้นครับ
ครับ
ชิมลางตัวอย่างใหม่ครับวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงภาพยนตร์ที่เรียกว่าเป็นภาคที่สามแล้วของพ่อหนุ่ม
ครับ
Captain America ครับในภาคที่มีชื่อว่า
Civil War
อืม
สงครามกลางเมืองนี่ต้องมีเพลงกันโดเซ็ตดังขึ้นมา
ครับผมอ่า เดี๋ยวก่อนอ๋อคาล็อก
อ่า อ่า Young Man Crying
เลย เออครับ
ต้องมีนะครับ
เราไปดูตัวอย่างดีกว่า
เดี๋ยวครับผมครับอย่าให้พี่ร้องเลยฮะจำเนื้อไม่ได้ครับ
อ่าอันนี้เป็นตอนต่อจาก
Buck.
Avenger
อ่าอเวนเจอร์
Do you remember me?
นี่
Your mom's name was Sarah. You used to wear newspapers in your shoes.
You're a wanted man.
I don't do that anymore.
Well, the people who think you did are coming right now. They're not planning on taking you alive.
หนังโคตรฮีโร่เลยนะ
ครับ
พี่ว่าทำลายล้างเมืองยิ่งกว่าหนังสงครามอีกนะ
Captain,
ไม่น่าอยู่ในโลก
while a great many people see you as a hero, there are some who prefer the word vigilante.
มาอย่างนี้อีกแล้ว
You've operated with unlimited power and no supervision. That's something the world can no longer tolerate.
I know how much Bucky means to you. Stay out of this one. Please.
แอบ
You'll only make this worse.
สกาเลตกับไอ้เนี่ย
You saying you'll arrest me?
ตัน
เออ
There will be consequences.
อ่า
Captain, you seem a little defensive.
โทนี่โทนี่
Well, it's been a long day. If we can't accept limitations, we're no better than the bad guys. That's not the way I see it. Sometimes I want to punch you in your perfect teeth. I just want to make sure we consider all our options. Because people that shoot at you usually wind up shooting at me too.
You know what's about to happen. Do you really want to punch your way out of this?
อ่าข้างเลยไม่มี blackpanter ด้วยเนี่ยโอ้ย
We fight.
blackpanter อืมเทียบเสียเลย นี่แบล็ควิโดว์ได้เลยนะ
Sorry, Tony. You know I wouldn't do this if I had any other choice. But he's my friend.
อ่า
So is I.
คำว่าเพื่อน
อืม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 
Captain America ครับ Civil War War Civil War ครับยี่สิบแปดเมษายนครับ
ครับผม
มาพูดกันหน่อย
นี่เข้าก่อนอเมริกา
ครับผมบ้านเราเข้าก่อนอเมริกาครับ
ครับผม ครับ
คำว่าเพื่อนนะมันมีความหมาย
คำว่าเพื่อนนั้นมีความหมายใช่ครับ
ไม่ยิ่งใหญ่แต่จริงใจให้เธอ
ครับผม
ครับผม
เอ๊ะเพลง
แรปเตอร์แรปเตอร์มานะ
คุณคุณนะคุณคุณนะพี่ก็เอ๊ะมันคุณคุณมึง
แรปเตอร์มานะ
เอ็งขึ้นมาเลยพี่เอ๊ะเหมือนตังหงิดตังหงิด
ครับผม
อ่า อ่า
ประเด็นเดียวกับ ดี ซี อีกแล้วคือศาลเตี้ย
เรื่องศาลเตี้ยเรื่องของคือว่าเรื่องของการควบคุมอำนาจของซูเปอร์ฮีโร่เพราะว่า
ใช่ ใช่ครับ
ตัว Captain America ไม่ได้เป็นผู้นำเอเวนเจอร์ละอ่านะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะใช้อำนาจแบบ
ใช่
แบบไม่มีการกลั่นกรองเท่าไหร่
ใช่
ลุยแหลกอย่างเดียวอ่าครับผม
ใช่คือเอาเข้าข้างอ่ะเมื่อกี้เห็นไหมบักกี้บักกี้คือเพื่อน
อืมก็ อ่า อ่า
เพื่อนที่มาตั้งแต่สมัยยุค
เด็ก
เด็กๆตั้งแต่
เด็กเลยใช่เพราะบักกี้เป็นทหารก่อนอ่านะครับผม
ใช่ครับเป็นเพื่อนซี้กันมาเลยแต่สุดท้ายก็เพื่อนกับเพื่อนนะเนาะ
ครับผม อ่าครับผม
เพื่อนกับแฟนแทนกันไม่ได้
ครับผม
ว่ากันว่านะในเรื่องนี้คือผู้ชายสามคนแย่งกัน
อ่ะ อ่าโอ้โหคุณยังไง นะฮะครับ
นั่นแหละครับ
ก็ดูสนุกนะ
ก็ได้อยู่นะ
สนุกสนุกและคือเรื่อง Captain America ถ้าเริ่มแต่นับแต่ภาคแรกภาคสองมัน
ครับ
ภาคสองในเรื่องมันดีกว่าภาคแรกเยอะ
อ่าใช่
เข้มข้นเรื่องการมงแล้วมันมีเรื่องการมงการเมืองไปเลยแบบเออเรื่องลึกนะครับผม
ใช่ครับและภาคนี้ด้วยยิ่ง
ครับ
ในเมื่อมันมันกลายเขาเรียกว่าเป็นการจุดแตกหักของกลุ่มแอดเวน
เจอร์อเวนเจอร์อเวนเจอร์นะแตกหักกันครับผม
ใช่
ครับอย่างอย่างในอเวนเจอร์เนี่ยภาคสองเนี่ยแค่แยกย้ายกันเฉย
ใช่
อันนี้คือแตกหักกันเลย
แตกหักเลย
คือแนวคิดกับคนละแนวทางกันละ
ใช่ครับ
ครับผมฮะมันน่าสนใจน่าสนใจดี
เพราะคำว่าเพื่อน
ครับผมนั่นมีความหมาย
ครับถ้าภาษาบ้านเราเรียกว่าฉันรักพวกเขา
มันเกี่ยวอะไรกับเพื่อนนะครับผม
ไม่รู้นะ
ชักงงชักงง
ครับผมมา
แล้วก็
ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉาย
เดี๋ยวก่อนมันขนมาเยอะนะขนมาเยอะเมื่อกี้มี blackpanter ใช่ไหมเห็นว่าแบบ
เห็น
มีคนทักเหมือนกันเหล็กไหลมีคนทักพี่เหมือนกันมันเหล็กไหล
เหล็กไหล
ครับผมนะ
มาไทยแล้วไงมนุษย์เหล็กไหล
ครับผมที่วิ่งบนสะพานพระรามเก้านะ
ใช่
อ่าสะพานแขวนเรานะเออนั่นแหละวิ่งมานะครับ
ยังจำได้นะ
จะมีนี่ด้วยนะไอ้แมงมุม
อ่า
เห็นข่าวบอกแล้วไอ้แมงมุมจะไปถ่ายอยู่ไปถ่ายเนี่ยประมาณสองอาทิตย์สุดท้ายก่อน
หวังว่าหวังว่าหวังหวังว่าจะมี
มีมีมีเขาบอกแล้วมีมีเขาบอกแล้วมี
มีใช่ไหม
มีแน่ๆครับมีแน่ๆกับไอ้แมงมุมครับ คนที่เล่นก็คือน้องทอมฮอลแลนด์
อ่า
ที่เล่นเป็น
คนใหม่
เด็กใหม่เป็นคนใหม่ เปลี่ยนไปเรื่อยๆไอ้แมงมุม
ครับผม
ครับแต่ตอนนี้กลับมาดูแบบมาเวลมาดูแลแล้วน่าจะโอเคขึ้น
ก็น่าจะโอเคขึ้น
ครับผม
ครับผม
อ่ะสรุปละ
ครับ
พูดกันเยอะไปแล้ว
สำหรับ
ครับ
ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายครับพี่ต้อยจ้ะ
ดูดิ
เพราะ
ก็ดูมาแล้วสองภาคแล้วภาคนี้ตัวอย่างก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ
อ่า
อ่าอย่างไม่ได้ขี้เหร่
ครับผม
น้องแบ็ควิโดเนี่ยบินได้ด้วย
อ่าไม่ใช่นะมันไอ้ Scarlet Witch
แบ็ควิโด
อ๋อเหรอ
แบ็ควิโด
ไม่รู้แต่มัน
บินได้บินได้
มันเล็กมันเล็กไป
เดี๋ยวไปต้องดูน่าจะเป็น Scarlet Scarlet Witch มันต้องเป็นกระโปรงแดงๆดิ
ไม่
นี่มันชุดดำไงชุดดำ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมลองไปดูนะ
อ่า
ลองลองแล้วก็ตอบเราในคอมเมนต์แล้วกันว่าเออตอนที่ที่เห็นบินบินอยู่ข้างหลัง Captain America เนี่ยเป็น Scarlet Witch หรือเป็น Black Widow เออบอกเราหน่อยบอกเราหน่อย
ครับ
นะฮะครับผม
สำหรับผมครับดูครับ
ครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกครับมันเป็นจุดเปลี่ยนแปลงเนาะ
ครับ
เออเราก็เลยอยากรู้ว่า
ฮะ
พอเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยมันจะส่งผลกระทบอะไรต่อรอบๆข้างแล้วใครอยู่ฝั่งใครกันบ้าง
อ่าแล้วจะลืม
มันจะมีตัวอะไรใหม่ๆเข้ามาอีกบ้าง
อ่าตัวใหม่ๆแล้วลืมทิ้งท้ายนิดนึง
ครับ
เรื่องนี้มันจะส่งต่อไปเรื่อง Avenger ภาคที่สาม
ใช่
Infinity War ด้วย
ใช่
โอ้โหนะ
แล้วแล้วคือมันคือมันเหมือนว่ามันเป็นจุดหนึ่งมันจะมี blackpanter แยกอีก
เออยังคือจะเรียกอีกอีกเรื่องหนึ่งด้วยปี สองพันสิบเจ็ด
ใช่
ครับผม
นั่นแหละครับคือก็ถือว่าฉลาดนะ
คือพูดง่ายหนังมาเวลอ่ะเหมือนจะเป็นตัวตัวเอกคนละคนละตัวกันนะแต่ยังไงก็ต้องดูให้หมด
ใช่ ต้องดูให้หมด
เพราะมันจะมีอะไรที่แบบอินุงตุงนางเกี่ยวพันกัน
แน่นอน
ครับผม
แล้วอย่างที่บอกครับอย่างอย่างที่เกิดในต้นรายการคือ
ครับ
ตอนนี้ครับมาเวลจะสร้างอะไรคนก็ดู
นะฮะ
ฮีโร่ที่ไม่ดังในการ์ตูนเนี่ยมาขยายเรื่องปุ๊บก็มีคนดู
ครับ Ant-Man ที่ยังรู้จัก
อ่า
แต่ Guardian of the Galaxy เนี่ย
ไม่รู้
พี่ใบ้เลยนะ
ใช่เหมือนกัน
พี่พูดตรงๆพี่ใบ้เลยนะตอนตอนที่เปิดโรงมาพี่พี่ใบ้เลยแต่ตอนนี้คือภาคสองรอดูไหมอยากดูไหมอยากเลยเออครับผม
ใช่ครับ
เขาสร้างแฟนได้แล้วนะครับ
ครับผมดังนั้นครับหากภาพยนตร์เรื่อง Captain America Civil War
Civil War Civil War Civil War เข้าฉาย
เข้าฉายครับ
เราสองคนจะดู
ครับ
What do we do?
We fight.